สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่ที่หอสมุดนานาชาติเขาค้อ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทัวร์สถานที่ภายนอกหอสมุดนานาชาตินี้นะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้ยนี่มันมีหนามด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
แปลงสาธิตเข้า
ใช่ไหม
อันนี้อะไรอ่ะแก
ต้นหญ้าไงเธอ ไม่รู้จักเหรอบ้านไม่เคยมีหญ้าเหรอ
ต้นหญ้าบ้านอะไรมีรวงเนี่ยเห็นไหมมีรวงไหมมีรวงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน อันไหน ข้าวไง ไม่เคยกินข้าวเหรอ
กินกับก๋วยเตี๋ยว
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ไฮโซ ต่อของที่นี่นะคะ
นู่นเราจะมาถึงแล้วนู่น
นี่ค่ะ
หอสมุด
ตากล้องสวยมากเลย
ตะกล้องหันไปเลยค่ะหันไปเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
สวยมากเลย ทั้งสองสามแชะ สวยมากค่ะ
เข้าร่มเถอะร้อน
ก่อนอื่นนะคะ ก็เรามาที่หอสมุดแล้วเราก็ต้องมาไหว้หลวงปู่ทบนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
เสียงซีปะ เขาเขียนไหมไม่เอาเล่นไม่เป็นอะ บ้าน
หยุดเลยค่ะหยุดค่ะ
หยุด 재미없는 농담에 웃어주고 집 앞까지 맨날 바래.ฝรั่ง
ฝรั่ง บ้านเขาเรียกว่า
หมากสีดา
สีดา
ค่ะดูจุดชมวิวนะคะ
นี่นะคะเป็น ที่พักจุดชมวิวค่ะ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ มันขึ้นยังไงอะ
ทางนี้ค่ะ
มันขึ้นยังไงอะ
มาทางนี้นะคะ
อ๋อเหรอ ทางนี้เหรอ
เป็นจุดชมวิวของเรานะคะ
สวยมากเลย
เรากล้องดู
สามารถมองไปเห็นข้างล่างได้ มีบ้านคน มีภูเขาเห็นชัดเจน สถานที่ภายนอกของเราก็มีแค่นี้นะคะ เราจะส่งต่อไปให้เพื่อนๆกลุ่มที่ 2นะคะ
กลุ่มที่สองนะคะ
ไปเลยค่ะ
เพื่อจะไปดูภายในของหอสมุดนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะด้านนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ
ณ ปัจจุบัน เราอยู่ที่หอสมุดนานาชาติเขาค้อณ ปัจจุบันนี้ เราอยู่ด้านในของหอสมุด ซึ่ง ที่เราเห็นอยู่นี่คือจะเป็นยอดพระไตรปิฎกฉบับดั้งเดิม นะครับ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมา
นี่นะคะมาเจอกันที่ตู้แรก ตู้นี้นะคะเป็นบ้านเกิดของเราสองคนเองค่ะ
ใช่
นั่นก็คือที่โคเรียค่ะซึ่งภาษา
เกาหลี กล้าพูด
ที่อยู่ในนี้นะคะเป็นภาษาที่เราสามารถอ่านไม่ออกค่ะ แต่เราชอบมาก จะเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งตอนนี้เกาหลีเหนือเนี่ยก็กำลังจะทำนิวเคลียร์กันอยู่ ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยก็กำลังจะ ยกขันหมากมาขอรับแต่งงาน
กล้าพูดกล้าพูดสิ่งที่ไม่จริงมันกล้าพูดมา
อันนี้นะคะจะเป็นตู้
พระวินัยปิฎก
พระวินัย ค่ะ
จะมีทุกฉบับเลยตั้งแต่ฉบับแรกจนถึงฉบับที่
นะคือ
91 นะครับ
เป็นเขาเรียกอะไรอะศิลาฤกษ์
ศิลาฤกษ์
เป็นแผ่นศิลาฤกษ์ของการเปิดที่นี่นะคะ วันแรกของการเปิดที่นี่คือวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2536 เกิดกันหรือยังคะ
เพิ่งเกิด
อ๋อ ยังไม่เกิดค่ะ
ยังไม่เกิด เพิ่งเกิดยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
ใช่ยังไม่เกิด
ฉันยังไม่เกิดนี่ฉันเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเอง ก็อายุเท่าไหร่เอง ซึ่งดูตามเลิกแล้ว เลิกเถอะจริงๆอ่านไม่เป็น
เลย ฮ่าฮ่า
ตรงนี้นะคะหัวโขนค่ะ เป็นหัวโขนของไทยนะคะ โชว์เอกลักษณ์ของความเป็นไทย โชว์เอกลักษณ์ของความเป็นไทยหน่อยสิคะ ต่อมานะคะรูปนี้
ภาพวาดของคลีโอพัตราค่ะผู้หญิงที่สวยที่สุด
เดี๋ยวนะ
ในอียิปต์ใช่
เป็นกระดาษปาปิรัสนะคะ
ซึ่งเป็นกระดาษที่ประเทศอียิปต์คิดค้นได้เป็นประเทศแรก
สวยงามมาก
ใช่
เป็นประเทศที่คิดค้นกระดาษได้เป็นประเทศแรกอะค่ะก็จะได้เป็นกระดาษปาปิรัสนะคะทำมาจากต้นปาปิรัสค่ะซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศอียิปต์เท่านั้นนะคะ
น่าจะเป็นเครื่องพระนะคะ
พูดเรื่องพระ
น่าจะเป็นเครื่องพระ
เครื่องพระน่าจะเป็นของประเทศไทยน่าจะเป็นของไทยเราตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็มีเครื่องเบญจรงค์ด้วยนะคะ
นี่ เข้าไปขายเนี่ย หลายล้านเลยนะน่าจะเก่า
ฉันไม่รู้
ไปช่วยกันยก
ไม่ไหวแล้วฉันรอที่ไม่จับ
ล็อกไหม
ข้างล่างก็เป็นเครื่องเบญจรงค์เหมือนกันนะคะ
จะเป็นเครื่องเบญจรงค์
Made in China
ใช่
นี่นะคะอันนี้ เนี่ยค่ะข้างในเขียนไว้ด้วยว่าเป็น ทัพพีเมื่อ100 ปีที่แล้วใครไม่เคยเห็นทัพพีเมื่อ100 ปีที่แล้วไม่ต่างจากทัพพีไทยสมัยนี้เลยล่ะค่ะใช่
แต่เขาจะทำมาจากไม้หรือเปล่า
เมื่อ100 ปีที่แล้ว ทองเหลืองค่ะ
เป็นตู้หนังสือซึ่งเราเปิดดูได้ตู้นี้ จะเป็นอภิธรรมปิฎก
ไหน
จะเป็นหลักคำสั่งสอน
เอามาดูหลักคำสั่งเอาไปอ่านที่บ้านทั้งตู้เลยล่ะค่ะดูแล้วคุณนี่ไม่มีใครสั่งสอนเลยนะคะโอ้โห
ใช่ ไม่เป็นไร
สักนิดนึงอ่ะสักนิดนึงสักนิดนึงสักบทค่ะ
โหดูอ่านยากมากเลยแต่
ภาษาบาลี
บาลีอ่านไม่ออก
Oh my god
อ่านยากจริงๆ
นี่นะคะ ตู้ต่อมาค่ะ
ตู้ต่อมา
อันนี้อะไรนะ สวิตเซอร์แลนด์ This is the Switzerland โอเคป่ะโอเคนะ
สเปน
จะเป็นอะไร
อันนี้มีสเปน
So
มี USA โซ อันนี้มี
USA บ้านเกิดเมืองนอนเก่านะคะ USA อ๋อฉันไปเกิดที่ SA ไปโตที่เกาหลี
ใช่เป็นนักร้องที่นั่น
SA 101ตามนี้
จบกันค่ะ
จบ
ในนี้นะคะมีหนังสืออะไรเนี่ย Q John Dale ช่างเถอะเนาะคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก คือถ้าอ่านไปเนี่ยเดี๋ยวผู้ชมจะงงจริงไหม
ใช่ใช่
ก็ไว้มาเที่ยวกันแล้วมาอ่านเอาเองแล้วกันนะโอเคนี่ ไหค่ะ
ไห
ไหผีค่ะ ไหผีค่ะ
ไหขำค่ะไหขำ
อันนี้ไหเก่าค่ะ
นี่มันไหเก่าไหเก่า
ไหกี่ค่ะอันนี้ไหกี่
ไหเก่าค่ะ
ไหเก่า ตู้ของเก่าเป็นตู้ของเก่าที่ทำมาจากไม้ทุกอย่างทำมาจากไม้หมดเลย
ใช่
อย่างเช่น นี่ค่ะลูกสาวอีเจ โอเคปะ
อีเรเฟรนช์
ลูกสาว
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
อันนี้คืออะไร
ไม้หอม
หอมดมดูสิ
จาก เวียงเชียง
หอมจริงๆหอมหอม
กวางเชียงขวางสปป.ลาวเฮ้อ
มาจากประเทศลาว
สูดดมเป็นยาอายุวัฒนะใครอยากอายุวัฒนะมาสูดดมเลยนะคะ
ใครอยากอายุยืนค่ะ
ณปัจจุบันฝุ่นเต็มจมูก
เรา present คือแบบขี้ฝุ่นไม่ใช่ค่ะคือมันก็มาตั้ง 100 ปีแล้วนะคะใช้แทนแป้งได้
ดูไม่ต่างกันเลยนะครับ
เจ๊หนักไหมเนี่ย มาถึงตู้ต่อไปนะคะตู้นี้ เป็นหินเก่า ซึ่งมันคือกระดูกเก่าของอีเจเองค่ะเมื่อชาติที่แล้ว ถูกทับถมมา ก็เป็นล้านปีแล้วนะคะเจ๊จำตัวเองได้ไหม
จำไม่ได้เพราะชาตินี้เกิดมาหน้าตาดีฉันจำตัวเองได้จ้ะ
ทำไมถึงจำไม่ได้
อยากตาย
ผิดด้านเขาต้องอย่างนี้
เออ
สมัยนั้นหรือเปล่าสมัยที่หอคอเกิดการปฏิวัติอะสมัยนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ข้างในก็จะเป็นแผน
แผนที่ของอำเภอเขาค้อนั่นเอง
ค่ะ
จะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆก็คือจะมีนี่
น้ำตกซีรีส์
น้ำตกสีดิษ อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ
ใช่เขาค้อ
ของเขาค้อ
แล้วก็นี่คือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้
หอสมุดนานาชาติ
หอสมุดนานาชาติที่ของอำเภอเขาค้อนั่นเอง
ค่ะ ซึ่ง ในบริเวณแถวนี้ใครไม่เคยเห็นเป็นกวางห้าเขาเป็นกวางสามเขามาดูได้นะคะเพราะปัจจุบันนี้
โอ้โห
สูญพันธุ์ไปแล้ว
ใช่
แมงมุมชนิดนี้
ฉันไม่เคยเห็นเลย
มีด้วยเหรออยู่ในไทย
ไว้นะคะใครที่อยากจะมาเที่ยวเขาค้อนะคะก็ที่นี่ค่ะหอสมุดนานาชาตินะคะยินดีต้อนรับตลอด 24 ชั่วโมงค่ะมาได้ทุกวันค่ะ
เพราะทุกฤดูด้วย
ใช
ส่วนใค่รไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนในเขาค้อก็สามารถมาดูที่นี่ได้
ใช่
นะคะเพราะที่นี่ก็มีแผนที่ให้ดูเหมือนกัน
ใช่เพราะเขาค้อก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากมายเลย น่าสนใจ
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ บายบาย
คลิปนี้ สวัสดีค่ะ